มุมเดิมไหมเนี่ย โอ้โห ไม่ได้ถ่ายนานมากเลย คลิปไหนยากที่สุดนะคะ เธอนั่งคุยกับกล้องคนเดียวอะเธอคิดอะไรอยู่ ชอบขั้นตอนไหนในการทำงานมากที่สุดนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนเราเข้าสู่ช่อง ThismeSunBeam นะคะ เราก็ห่างหายกันไปประมาณ1สัปดาห์นะคะ เพราะว่า
เกิดเรื่องอะไรนิดหน่อยๆเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ทุกคนฟังดีกว่าเนาะว่าแบบมันเป็นอะไรยังไงซิถึงหายหน้าหายตากันไป1สัปดาห์เต็มนะคะ
เดี๋ยวเราก็จะมานั่งพูดคุยกันนะคะทุกคนคือเราก็ไม่ได้มาเปล่าๆนะ แล้วก็หัวก็ฟูๆอย่างเงี้ย เพราะว่ายังไงเอ่ย เราจะมาทำผมไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน คือบีมกำลังจะไปข้างนอก แล้วก็แบบเฮ้ย
เราห่างหายกับ YouTube ไป1สัปดาห์แล้วไม่ได้นะ เพราะว่าเราบอกตัวเองเราจะมีระเบียบในการถ่ายคลิปให้ทุกคนดูทุกๆวันเสาร์นะที่ตั้งเดี๋ยวตัวเองไว้แต่ว่าเสาร์ที่แล้วอ่ะก็เกิดแบบเรื่องสะเทือนใจนิดนึงก็เลยไม่ได้ถ่ายนะคะทุกคน
วันนี้ก็จะมานั่งคุยกับทุกคนในหัวข้อเรื่องอยากเริ่มทำ YouTube ทำยังไงดีนะคะทุกคน
ซึ่งบีมอ่ะก็ไม่ได้เป็นแบบผู้ประสบความสำเร็จในด้านการทำ YouTube หรือว่าเป็นแบบโหคนที่มี subscriber แบบหลักล้านอะไรอย่างงี้เราก็แบบหลักร้อยน่ารักกุบ
แต่ว่าเรารู้สึกว่าช่วงที่ผ่านๆมาค่ะทุกคนคือมีคนอะคุยกับบีมเรื่อง YouTube ของบีมหนักมากคือ ช่วงเนี้ยเยอะมากแต่ว่าก่อนหน้านี้มันก็มีบ้างนะคะทุกคนคือด้วยความที่เราอะไม่ใช่คนที่แบบ
ดูชายถึงขั้นว่าเฮ้ยไอคนเนี้ยต้องไปในทางบันเทิงหรือต้องไปในทางแบบ YouTube ต้องไปในทางที่แบบอะไรก็ได้ที่แสดงออกหน้ากล้องแน่ๆอะไรเงี้ย
คือเราจะเป็นคนที่แบบ ก็เฮฮาแต่ก็เงียบเงียบก็ไม่ได้อะไรอะไรเงี้ยซึ่งเราก็จะมานั่งพูดคุยกับทุกคนดีกว่าว่ากว่าเราจะมี motivation ในการทำ YouTube แล้วก็การทำ YouTube ของเรามีขั้นตอนยังไงบ้างอะไรยังไงแรงบันดาลใจอะไรกรุบกริบก็จะมานั่งพูดคุยกันในวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมาทำผมด้วยนะ เพราะว่าตอนเนี้ยผมดิฉันก็คือฟูฟ่องมากนะคะทุกคนคือบีมแบบยืดผมมาได้2ปีแล้วอะคือไม่ได้ยืดใหม่เลยอะก็เลยจะเน้นการม้วนผมเอาเองนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น Vivid and Vlog นะคะ ซึ่งมันเป็นแบรนด์ที่หลายๆคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าน้องเขาค่อนข้างจะดังเรื่องที่ม้วนผมอัตโนมัติมากเลยอะก็ไม่ได้มาสอนม้วนผมนะทุกคน เพราะมันเป็นอัตโนมัติ ฉันก็แค่แบบใส่ผมไปแล้วมันก็ม้วนเองนะคะ เปิดเครื่องก่อน ชึบ นี่ คือจริงๆตรงเนี้ยมันรกมากทุกคน เพราะว่าพ่อบีมอะขนเสื้อผ้ามานะคะ ซึ่งแบบบีมชอบมาถ่ายที่ห้องพ่อ เพราะว่าแสงน้องเขาเข้าพอดีนะ บีมเป็นคนที่ม้วนผมแบบไม่ได้แบ่งผมกับกิฟนะคะทุกคน คือแบ่งๆอย่างนี้แหละ มาเรามานั่งคุยกันหัวข้อแรกกันเลยดีกว่า ก็คือ
คือบีมไม่ได้ list นะคะว่าคำถามมันมีกี่คำถามคือถ้าสมมุติว่าเห็นอะไรน่าสนใจก็อาจจะถามขึ้นมาเลยนะ
แรงบันดาลใจในการทำ YouTube นะคะทุกคน ซึ่งอันเนี้ยเคยตอบไปแล้วในคลิป Q&A กับ Sunbeam นะ ทุกคนคือมันอาจจะได้ยินเสียงแบบแอดแอดแอดในการม้วนผมนิดนึงนะคะ แต่ว่า ก็จะพยายามพูดให้ดังๆกว่าน้องเสียงน้องที่ม้วนผมนะ
ซึ่งบีมเป็นคนที่ม้วนผมแบบไปเรื่อยทุกคนคือไม่ได้สนใจว่ามันเป๊ะไม่เป๊ะยังไงก็ช่างมันนะคะ ก็เลยอาจจะแบบม้วนๆงงๆหน่อยนะ
มาตอบคำถามดีกว่าก็คือแรงบันดาลใจในการทำ YouTube ใช่ไหม คืออย่างที่ตอบไปในคลิป Q&A เลยทุกคนว่าแรงบันดาลใจในตอนแรกอะคืออยากมีเงิน คือฉันอะเห็นคนที่ทำ YouTube แบบคนอื่นๆอะไรเงี้ยเขาก็ดูแบบดูมีรายได้ ดูเลี้ยงครอบครัวได้ ดูชีวิตโอเคอะไรเงี้ยเอาเป็นว่าแบบเหมือนเราเห็นผู้ประสบความสำเร็จทาง YouTube อะค่อนข้างเยอะแล้วเราเป็นคนหนึ่งที่แบบดู YouTube มานานมากทุกคน คือบีมดูตั้งแต่สมัยแบบ We Are So f e t f e อะไรเงี้ย คือดูแบบตั้งแต่สมัยนู้นอะตอนป.6 อะไรเงี้ยม.1 อะไรเงี้ย คืออยู่กับวงการ YouTube มาตลอดจนเห็นแบบYouTube เริ่มมีคนแบบใครก็ใครก็เข้ามาทำได้ พอเราทำด้วยแรงบันดาลใจที่เป็นเงินไปแล้วใช่ไหม ปรากฏว่ายังไงเอ่ย ปรากฏว่า YouTube แบบทุกคนกว่าจะทำรายได้ได้อะมันก็จะมีเงื่อนไขหลายๆอย่างอีกนะ ทุกคนก็ลองไปศึกษาดูนะว่าแบบ
เออจริงๆกว่ามันจะได้เงินน่ะ มันไม่ใช่ว่าแบบอุ๊ยลงคลิปแรกเราได้เงินเลยเด้อหรือลงคลิปแรกสปอนจะเข้าเลยเด้ออะไรเงี้ยซึ่งคนที่ลงคลิปแล้วแบบสปอนเข้าเลยมันก็อาจจะมีทุกคนเพราะเขาอาจจะแบบมีชื่อเสียงหรือว่าทำคลิปแล้วมัน mass เลยอะไรเงี้ย
แต่ว่าด้วยความเราก็เป็นแบบบุคคล no name คนหนึ่งอะเนาะก็ยาก แต่ตอนเนี้ยเหมือนแรงขับเคลื่อนในการทำ YouTube ในแต่ละวันของบีมอะมันคือความชอบมากกว่าทุกคนคือบีมรู้สึกว่า
บีม enjoy กับการได้มานั่งถ่ายคลิปได้มาตัดต่อได้มาคุยกับทุกคนซึ่งไม่รู้ทุกคนที่ดูอยู่เป็นใครบ้างเออรู้สึกว่าสนุกเฉยๆนะคะไม่ได้คิดถึงเรื่องเงินอะไรแล้วอะ
คือรู้สึกว่าทำไปก็สนุกดีได้เก็บประสบการณ์ ได้คุยกับคนอื่นนั่นนู่นนี่เหมือนมันเป็นการเก็บความทรงจำรูปแบบใหม่ด้วย คือเราก็ปกติเราถ่ายแต่รูปใช่ไหมแต่พอมี YouTube ก็รู้สึกว่ามันเป็นการเก็บความทรงจำแบบภาพเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าenjoy นะคะอุ๊ยตอบยาวมากเลยแต่ละข้อสงสารตอนตัดต่ออีกมาข้อ2ก็คือทำ YouTube ยากไหมนะคะทุกคนอยากจะบอกว่าถ้าชอบอะไม่ยากไม่ยากเลย คือมันเป็นการทำที่แบบมันเรารู้สึกว่าเราอยากถ่ายก็ถ่าย มีอะไรอยากคุยกับทุกคนก็คุยอย่างเงี้ยทุกคนคือบีมส่วนตัวไม่ได้รู้สึกว่ามันยากนะคะ คือมันอาจจะมี process การทำงานในบางขั้นตอนที่อาจจะแบบต้องใช้เวลานิดนึง แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรนะส่วนตัว คือคำถามเนี้ยบีมจะเจอบ่อยเพราะว่าเหมือนคนจะคิดประมาณว่าYouTube มันจะมี process ในการทำงานที่แบบอาจจะเยอะนิดนึงใช่ไหมกว่าจะคิดคอนเทนต์กว่าจะถ่ายคลิปกว่าจะตัดต่ออะไรเงี้ยต้องบอกก่อนว่างานบีมมันค่อนข้างจะสเกลเล็กกันทุกคนแล้วก็ยังไม่ได้ทำเพราะว่ามีสปอนเข้าหรือทำอะไรที่เป็นจริงเป็นจังขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่บีมทำตอนเนี้ยมันคือขึ้นอยู่กับตัวบีมคนเดียวอะทุกคนมันก็เลยแบบไม่ได้ยากอะไรนะคะต่อมาเลยนะคะต่อมาก็คือทำไงให้กล้าพูดหน้ากล้องทุกคนอันเนี้ยเป็นคำถามแบบ ฮิตมากคือเป็นคำถามที่บีมโดนถามบ่อยมากว่า
เธอนั่งคุยกับกล้องคนเดียวอะเธอคิดอะไรอยู่แล้วแบบอายไหมแล้วแบบรู้สึกยังไงให้มันมี inner ในการคุยอะไรเงี้ย
คือถ้าเป็นคนที่สนิทกับบีมจริงๆอ่ะจะรู้ว่าฉันเป็นคน inner เยอะอยู่แล้วแต่ว่า ก็จะเยอะเฉพาะคนที่เราสนิทอะทุกคน คือเวลาบีมคุยกับทุกคนบีมจะคิดว่าบีมคุยกับเพื่อนเว้ยคุยกับเพื่อนสนิทอะไรเงี้ย เราแค่รู้สึกว่าเหมือนเรานั่งเมามอยกับเพื่อนคนนึง แต่ว่าต้องปอรอก่อนว่าบีมเป็นคนนึงที่ชอบพูดคนเดียวอะเป็นคนชอบพูดหน้ากระจก เป็นคนชอบพูดไปเรื่อย ชอบบ่นออกมาเป็นเสียงอยู่แล้วอะทุกคน เพราะฉะนั้นการมานั่งบ่นหน้ากล้องอะไรเงี้ย มันก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับบีมเลย แต่ว่ามันก็อาจจะยากอีกหนึ่ง step ตอนที่เราต้องออกไป vlog ข้างนอกทุกคน เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เราละ มันคือสภาพแวดล้อมที่โอเคเราต้องเข้าใจนะว่าเดี๋ยวมันจะมีคนมอง เดี๋ยวจะมีคนเอ๊ะว่าแบบเฮ้ยอะไรวะคุยกับใครเอ่ยอะไรเงี้ย คือมันมีทุกคนแต่ว่าบีมก็ยังไม่ได้ pro หรือแบบตัดสายตาคนอื่นได้ขนาดนั้นนะทุกคน คือสบายใจถ้ามีคนอยู่ด้วย ถ้าสมมติว่าเหมือนบีมถ่ายแบบกลับบ้านอะไรเงี้ย แล้วคนก็จะมองเราที่สนามบินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมว่าแบบเฮ้ย
หนูถือกล้องเดินไปเดินมาหนูก็แบบ คนเดียวอะ
คนก็จะมีความสงสัยนิดนึง แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปสนใจอะไรเขามากนะคะ แต่บีมก็จะพยายามไม่ให้ถ่ายติดหน้าคนอื่นเนาะ เพราะว่าเราก็เข้าใจอะว่าไม่ใช่ว่าทุกคนอยากจะออกกล้องอะไรเงี้ย คำถามถัดไปเลยนะคะ ทุกคนก็คืออุปกรณ์ที่ใช้มีอะไรบ้างนะคะ ทุกคน คืออยากจะบอกว่าบีมเป็นคนที่ค่อนข้างจะเต็มที่กับทุกๆอย่าง แต่มันอาจจะไม่ได้ดีนะคะ ทุกคน คือไม่ใช่ว่าหูเต็มที่แล้วต้องลงทุนไปซะหมดอะไรเงี้ย มันก็อาจจะทำให้เครียดได้นะ ยิ่งใครที่แบบทำจุดประสงค์เพื่ออยากมีเงินอยากมีรายได้อะก็อาจจะเครียดนะคะ เพราะว่าต้องลงทุนซื้อกล้องซื้อคอมอะไรเงี้ย ซึ่งบีมอะไม่ได้ลงทุนในการซื้อคอมหรือซื้ออะไรนะ แต่ว่าบีมซื้อกล้องทุกคนก็คืออย่างที่บีมเคยถ่ายคลิป What's in my bag ไปก็คือบีมซื้อ DJI Osmo Pocket นะคะ ราคาประมาณหมื่นต้นๆประมาณเนี้ยทุกคน ก็วันนั้นก็ไม่ได้เครียดนะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราแค่ต้องการคลิปที่มีคุณภาพ เรารู้สึกไม่ค่อยชอบภาพจากกล้องมือถืออะไรเงี้ย ก็ไม่ได้อะไร แต่ส่วนในเรื่องของ part ในการตัดต่อเอยอะไรเอยอะบีมก็ใช้มือถือหมดเลยค่ะทุกคน คลิปแรกจนถึงคลิปปัจจุบันที่ทุกคนดูอยู่อะบีมใช้มือถือหมดเลยนะ คือไม่ได้ใช้คอมเลย แต่ว่าคลิปเนี้ยไม่แน่ก็อาจจะต้องใช้คอมนะคะ เพราะว่าได้ทำการซื้อโน้ตบุ๊กแล้วนะคะ คือคุณตาคุณยายซื้อโน้ตบุ๊กให้นะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้น้องมือถือได้พักผ่อนบ้าง เพราะว่าที่ผ่านมาน้องก็ทำงานหนักมากทุกคน คือบีมแบบตัดต่อบนมือถือแล้วเครื่องร้อน แล้ววิธีการตัดต่อของบีมคืออะไรรู้ป่ะ คือเอามือถือมาปุ๊บใช่ไหม บีมจะมีเครื่องฟอกอากาศที่ลมมันจะเป่ามาทางด้านบนนะ บีมก็เอามือตัวเองกับมือถือแบบอย่างเงี้ยไปตั้งบนเครื่องฟอกทุกคนแล้วให้ลมมันเป่ามือถือไม่ให้มือถือร้อนน่ะ ฉันทำอย่างนั้นอยู่ตลอดแล้วคลิปนึงอ่ะมันไม่ได้ตัดแบบ30นาทีจบอะทุกคนมันใช้เวลาแบบ3วันใช้วันละประมาณ 4-5 ชั่วโมงเลยอะไรเงี้ยนั่นแหละแต่ส่วนตัวก็เป็นคนจอยนะกับการตัดคลิปเพราะว่ามันคือศิลปะที่เราแบบ มันสนุกอะ อ่ะต่อไปเลยไปเรื่อยละคำถามถัดมาอุ้ยอันนี้อยากตอบมากก็คือคลิปไหนยากที่สุดนะคะคลิปที่ยากที่สุดส่วนตัวรู้สึกว่าจะเป็นคลิปแรกทุกคนเพราะว่า
เหมือนเราคิดคอนเทนต์ว่าเราจะเริ่มด้วยอะไรดีคือตอนเนี้ยเรามีความไปเรื่อยได้ไงแต่ตอนนั้นเราก็จะมีความสงสัยว่าเฮ้ยแบบเราถ่ายคลิปอะไรดีอยากให้ทุกคนเห็นเราใน part ไหนดีอะไรเงี้ย
ซึ่งคลิปแรกก็จะเป็นคลิปแบบ 10 fact about me ใช่ไหมอยากแนะนำตัวให้ทุกคนรู้จักก่อนซึ่งก็ไม่ได้แย่ค่ะเป็นการเริ่มต้นที่ไม่ได้แย่ถ้าสมมติว่าใครแบบคลิปแรกทำคลิปอะไรดีก็ 10 fact ได้อยู่ มาแล้วค่ะทุกคนก็คือเมื่อกี้กล้องดับเลยนะคะเพราะว่าแบตหมดนะก็ไปม้วนผมเสร็จแล้วผมก็จะอย่างเงี้ยทุกคนให้มันพอเป็นลอนๆแค่นั้นก็พอนะคะไม่ค่อยอะไรเยอะแยะก็คือนั่นแหละก็เลยสอนทุกคนไม่ได้ไงเพราะว่าหนูม้วนงงๆนะคะมาต่อกันนะคะทุกคนเมื่อกี้ก็น่าจะตอบเรื่อง อะไรไปอะ คลิปไหนยากที่สุดใช่ไหมใช่คลิปไหนยากที่สุด ก็อันถัดมานะคะทุกคนก็คือคิดคอนเทนต์ยังไงดีใช่ไหมคือคอนเทนต์อะมันคือปัจจัยหลักๆปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนอะเข้ามาดูคลิปเราเลยใช่ไหมคะซึ่งเอาจริงๆคอนเทนต์ของบีมอะส่วนตัวรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ทั่วไปมากๆเลยอะไม่ได้ special ไม่ได้พิเศษหรือแบบรู้สึกว่าแบบว้าวอะไรขนาดนั้นเลยนะคะก็เอาที่เราชอบกับทุกคนเอาที่เราโอเคเหมือนบีมเป็นคนที่นึกอะไรแล้วก็ทำเลยนะไม่ค่อยวางแผนไว้เท่าไหร่ก็คือเอาจริงๆอะไม่ได้คิดจะถ่ายวันนี้ด้วยซ้ำมาแต่ว่าคิดว่าสักวันหนึ่งเราต้องมาถ่ายแล้วอยู่ๆก็รู้สึกว่าแบบอยากคุยกับทุกคนก็มาถ่ายเลยนะคะนั่นแหละ เอาง่ายๆก็คือคอนเทนต์ก็ถ้าสมมุติว่าอยากมีคนดูเยอะๆอันนี้คือเท่าที่ไปฟังมานะก็พยายามทำอะไรที่มันกำลังเป็นกระแสหรือว่าเป็นอะไรที่คนกำลังแมสอยู่ดูเยอะๆแต่ถ้าสมมุติว่าไม่ซีเรียสอยากจะแบบเป็นตัวเราอะไรอย่างงี้ก็ถ่ายทั่วไปแบบบีมได้เลยก็คืออยากถ่ายอะไรถ่ายอะไรที่รู้สึกว่าอุ๊ยอยากทำจังเลยก็ทำนะคะไม่มากไม่มายแค่นั้นเลยนะอันสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนก่อนที่จะออกไปข้างนอกก็คือชอบขั้นตอนไหนในการทำงานมากที่สุดนะคะก่อนอื่นต้องพูดก่อนเลยนะว่าการทำงานของ YouTube อะที่บีมส่วนตัวหลักๆก็จะมี3ขั้นนะคะก็คือขั้นตอนของการคิดคอนเทนต์แล้วก็การถ่ายคลิปเหมือนที่ถ่ายอยู่ตอนนี้แล้วก็สุดท้ายก็คือการตัดต่อนะคะที่ชอบที่สุดก็น่าจะเป็นการตัดต่อทุกคนคือแบบเอาบีมส่วนตัวถ่ายคลิปอะก็ชอบนะคะแต่รู้สึกว่ามันก็อาจจะแอบยากนิดนึงเพราะว่าปัจจัยรอบข้างเอยหรือว่านั่นนู่นนี่ในการถ่ายเอยอะมันค่อนข้างแบบยากนิดนึงอะทุกคนแต่การตัดคลิปของบีมอะมันคือแบบมันคือศิลปะอย่างหนึ่งแล้วรู้สึกว่าแบบเวลาเราตัดคลิปให้ตัวเองอะเราจะรู้จังหวะตัวเราเองว่าเราเป็นคนยังไงอะมันก็จะมีความโบ๊ะบะในตัวของเราเองแล้วก็
รู้สึกว่าเป็นคนชอบ create ด้วยแหละเป็นคนชอบ create ว่าเราอยากวางฟอนต์แบบนี้นะอยากใช้สไตล์แบบนี้นะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเรา joy กับมันมากๆนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะถ้าใครที่คิดอยากจะทำอยู่นะแล้วบีมเข้าใจได้ว่าเรามาทำ YouTube ในยุคที่คนเขาทำกันเยอะมากๆอะเราก็จะมีความคิดว่าแบบเฮ้ยทำไปมันจะแบบมันจะดังไหมวะมันจะแบบแมสเท่าคนอื่นหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยอยากจะบอกว่า ทำไปเถอะทุกคนมันสนุกเฉยๆแล้วก็อย่าไปคิดอะไรกับมันมากนะคะ คือทำเท่าที่ตัวเราเอง happy ทำเท่าที่ตัวเราไหวอะไรอย่างงี้ส่วนคนดูอ่ะเขาจะสัมผัสธรรมชาติของเราได้เขาจะอยากติดตามเราเพราะธรรมชาติของเราเองทุกคนดูหน้าม้าของบีมคืออะไรเอ่ยทะเลาะอะไรกันเนี่ย นั่นแหละนะทุกคนอุ้ยเหม่งเอาก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปข้างนอกแล้วโอ๊ยอะไรเนี่ย <laughs> ช่างมันเถอะนะคะทุกคนก็เดี๋ยวจะไปข้างนอกแล้วก็มาคุยกับทุกคนแค่นี้แหละไปแล้วค่ะบ๊ายบายได้ไหมสูงไปไหมเฮ้ยสูงไป เอาไหมทุกคนก็อาจจะเห็นรอยสิวบีมหน่อยนะคะเพราะว่าเพิ่งกดสิวมาอีกแล้วกดบ่อยจนแม่ด่าแล้วเนี่ยมันต้องลงอีกมันต้องลงอีกเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ไหมได้โอเค